สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น GTS หนึ่งศูนย์สอง เอ็น ค่ะ ค่ะโปรแกรม MLM นะคะจะเป็นโปรแกรมการหาค่าระยะห่างนะคะของวัตถุค่ะ อันดับแรกนะคะเรากดเข้าไปที่เมนูค่ะ เลือก P ตรงนี้นะคะ เลือกโปรแกรมค่ะ MLM ค่ะ เอฟ หนึ่ง นะคะจะเป็นการดึงไฟล์นะคะที่มีอยู่แล้วมาใช้นะคะ หรือว่า เอฟ สอง นะคะจะเป็นการสร้างพื้นที่ใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้เราเลือก เอฟ สอง นะคะ แบบ เอฟ หนึ่ง นะคะจะเป็นการหาค่าระยะห่างนะคะจากจุด A ไปจุด B แล้วก็จุด A ไปจุด C นะคะ ค่าที่ได้ก็จะเป็นค่าจากจุด A ไปจุด C ค่ะ แบบที่สองนะคะก็จะเป็นการหาค่าระยะห่างนะคะจากจุด A ไปจุด B นะคะ แล้วก็จุด B ไปจุด C ค่ะ ค่าที่ได้ก็จะเป็นค่าจากจุด B ไปจุด C ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะเลือกเป็นแบบ เอฟ หนึ่ง นะคะ ตรงนี้นะคะเมื่อเราเล็งกล้องนะคะ ไปยังเป้าเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วกด MEAS ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้กล้องก็จะคำนวณนะคะ ค่าที่ได้นะคะจากจุด A ไปจุด B ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราเล็งไปจุดที่สามนะคะ เสร็จแล้วกด เอช ดี ค่ะค่ะ ตรงนี้กล้องก็จะคำนวณนะคะ ค่าจากจุด A ไปจุด C นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ศูนย์ นะคะสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าสี่สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ